รู้สึกว่าแยกภาษาต่างด้าวกับภาษาปกติมันไม่ออก
อุ้ย อะไรนะคะ เรือทรนง วันก่อนเรือ เรือเรือ เรือ เรียกเรือไม่ใช่เรือ เรือ โอเคเรือไป
จริงๆ แล้วเรื่องเรอก็แบบว่ามันเป็นธรรมชาติของคนอยู่แล้วที่แบบจะต้องเรอต้องตดต้องอะไรในชีวิตประจำวัน ก็แบบบางคนมันก็บางคนก็แบบเรอมีกลิ่น มันก็แบบจะเป็นแบบเสียงแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบอย่างตดพี่ปออย่างเงี้ยก็แบบจะเหม็นมากแต่แบบเวลาพี่เขาตดเขาจะออกไปไกลอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบไปตดปูดออกมาอย่างเงี้ยแล้วเขาก็กลับเข้ามานั่งใหม่แล้วเขาก็แบบทำเป็นคุยพูดไม่รู้เรื่อง พี่เขาอะก็ชอบแบบเอ้ยแบบเอ้ยเดี๋ยวไปตดก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยก็ออกไปตดแล้วก็แบบหนูก็ชอบบอกว่าเอ้ยพี่อะไปขี้เหอะอะไรอย่างเงี้ยต้องไปคริสก่อนเหอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วอะคือแบบจริงๆแล้วหนูไม่ได้ฉายาว่าเรอทรนงหนูได้ฉายาว่าเลออลังการเพราะว่าแบบหนูว่าจริงๆแล้ว มันไม่ได้ดังขนาดนี้แต่แบบว่าคือเมื่อก่อนอะเป็นคนเลอแบบ แค่นี้เอง หนูว่าเป็นคนเลอสั่งได้แต่ว่าพอมาอยู่บ้านเนี้ยแบบได้กินนู่นกินนี่เยอะแยะไปหมด คือมันดังมากดังจนแบบคนแบบโอ้ฝรั่งชอบบอกโอ้อะไรอะไรอย่างเงี้ยก็แบบจริงๆแล้วก็คือมันก็เป็นเรื่องปกติสำหรับคนอื่นที่เขาเรอกัน
โอเค โอเค